สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ปั๊มเมลเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ PUBG เป่าหนึ่งเหมือนเดิมเนาะครับเนาะอ่ะมาพี่น้องเอ้ยบ่เคยเล่นจักเทือนะครับผมนะยุทธอันนี้บ่เคยเล่นเกมนี้จักเทือนะครับผมนะมาเดี๋ยวลองมาเล่น PG นะครับกับ PUBG ดูเนาะโอเคมาที่ทุนที่ 3,000 ขอเปิดไปที่ bet 10 750 ไปเลยนะครับอ่ะ มาดูกันนะครับก็เห็นถามหากันมาเยอะนะครับเกมนี้เนาะก็ไม่รู้มันมีอะไรดีนะครับ เกมนี้นะครับผมนะผมก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับผมนะเพราะมัน60-40เลยนะครับผมนะ เอาแล้วไงเอาผ่านไปได้ด้วยดีครับผมมา ขอบวก2จังหวะนี้ต้องมาแล้วนะครับบวก3ต้องมาแล้วนะครับบวก3บวก3บวก3เอาเต็มเชียงครับผมบวก4ต้องมาแล้วนะครับผมนะหยุดไม่เคยเล่นขวานหนักๆขวานเน้นๆเบรกโอ้โห มันบ่มีเบรกติวะ อีหยังนี่ฮือไปครับผม รอบแรกลงดำไปแล้วนะครับผมนะรอบที่2เราจัดกันไปตัวเลยนะครับเอ้า พลาดได้4เทือพี่น้องเอ้ยทุน 3,000 ข่อยนะครับผม ไปครับผมจัดกันไปตัวเลยนะครับผมนะผมก็วางแผนมากวนเล่นทุกครั้งนะครับเฮ้ยโอ้โห เย็ด เกินไปเอาเหลืออีก2รอบบาทที่ดี แตกไปแล้ว2เหลืออีก2นะครับ หมุนอันนี้แล้วยังไม่พอเราต้องไปลุ้นข้างในอีกนะครับว่าเราจะแตกไหมนะครับผมนะ ว่า30 70เลยนะครับเอา อีหยังวะ รอบสุดท้ายครับพี่น้องเอ้ย ปังก็ปังนะครับไม่ปังก็รอบสวงนะครับผม <laughs> สงสัยจะได้ยัดรอบสองแล้วเนี่ยดูแล้ว หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน มาครับผมนะบวก3มาครับผมเที่ยวสุดท้ายเราเด้นี่อย่านะให้เล่นเนี่ยนะ 3,000 ให้ได้เล่นเนี่ยนะเอาสวยครับผมบวก4ต้องมาแล้วนะครับมาก็มาให้สุดมาก็มาให้สุดมาก็ ไปสวยครับผมเอามาลุ้นกันนะครับว่าจะแตกไหมครับผมนะ มาลุ้นกันนะครับผมก็มาลุ้นข้างในอีกหนึ่งรอบนะครับ นั่นไงมันก็เป็นแต่อย่างนี้นี่เองนะครับผม เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยไหลไปอีกไหลไปอีกยาวไปยาวไปเอาเต็มเครื่องครับผม เอาหวานเจี๊ยบครับผมดอกนี้ว่ายังไงโอ้ย สวยงามครับผม มาอีก650มาแล้วครับผม มาแล้ว650ครับผมเหลืออีก8รอบเป็นของเรานะครับบวกคูณ13ไว้รอแล้วนะครับเอาแล้วไงดอกนี้โอ้ยมัวมาจ่อยนะครับ เอาแล้วไงดอกนี้ขอหนักๆขอเนียนๆเอาหวานเจี๊ยบครับผมหวานเจี๊ยบมาแล้วนะครับเอาเต็มเชือกครับผม เอาเฉากล้วยนะครับผม <laughs> เอาเต็มเชือกครับผมโอเคหลักวันก้อนโต850ปีเลยนะครับเอาเหลืออีก6รอบนะครับผมนะคูณ25รอไปแล้วนะครับ ดอกนี้มาไม่เอ่ยโอ้ เอาแล้ว เอาแล้วมาครับผมมาแล้วครับผมนะมาแล้วมาแล้วเอาหวานเจี๊ยบครับผมคูณ33ไปแล้วดอกนี้เอาหวานเจี๊ยบครับผมดอกนี้มาอีกแล้วนะครับผมนะเอาเต็มเกียงผมมาอีกมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาเต็มเกียงครับผมคูณ45ไปแล้วนะครับเอาเต็มเกียงอีกครับผมคูณ49ไหลไปครับผมเอาเต็มเกียงครับผมคูณ53ไปแล้วนะครับผมนะ57ไปแล้วนะครับเอาหวานเจี๊ยบครับผม ดอกนี้ว่ายังไงเอาเฉาก๊วยครับผม <laughs> เอาหวานเจี๊ยบ <laughs> ไปครับผมคูณ69ล้อเลยครับผมนะดอกนี้ก็เต็มเกียงครับผมสวยบินสวยเดี๋ยวอีก4รอบเน้นๆเลยนะครับตัวไหนมาก็เต็มเคียงหมดแล้วครับบาทที่นี่ เอาบาทที่นี่เอาแล้วไงคูณ73ด้วยเอามาแล้วครับผม เอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีกครับผมคูณ81ไปแล้วนะครับ คูณ81นะครับผมนะเป็นยังไงนะครับเต็มเคียงครับผม <laughs> เน้นๆเลยนะครับเอาเหลืออีก3รอบบาทที่นี่ตัวไหนมาก็เต็มเอาแล้วไงดอกนี้มีเต็มเคียงครับผมมีเต็มเคียงอีกครับผม มีเต็มเคียงอีกครับผมอันแม่ยิงอันคีโอพัตตานะครับเอา2,500เน้นๆนะครับผมนะอันนี้ขนาดแค่6ตัวนะพี่น้องเอ้ยถ้ามาสัก4แถวเนี่ยมีเต็มเคียงก็หนีครับผม เอาแล้วไง spin เพิ่มมาหน่อยนะครับ spin เพิ่ม spin เพิ่มเอาเต็มเคียงครับผม <laughs> หนึ่งรอบสุดท้ายว่ายังไง เอ้ยเบียด10เต็กหมื่นครับผมต้องมาดีครับ ก็เกมนี้นะครับผมก็บอกไว้เลยนะครับว่าความเสี่ยงมันเยอะครับผมนะเราลุ้นหมุนแล้วยังไม่พอนะครับเราหมุนยังไม่พอนะครับเราต้องมาลุ้นข้างในอีกนะครับแต่ถ้ามันแตกมันก็ดีไปนะครับ เกมนี้ก็เล่น bet น้อยๆเอานะครับไม่ต้องไปเล่น bet สูงครับผมถ้าเล่น bet สูงยังไงก็เจ๊งแน่นอน <laughs> bet ต่ำเป็นที่ดีที่สุดนะครับเกมนี้เนาะ ก็ผมเล่นผมก็ไม่เคยเกิน bet 10สักทีหรอกครับผมนะ bet 6ก็แตกเกือบครึ่งหมื่นก็มีนะครับผมนะ <laughs> จริงๆนะ คือเกมนี้ความเสี่ยงมันเยอะแล้วก็มันแตกมันก็แตกเยอะเหมือนกันนะครับผมนะก็คนละครึ่งทางประมาณนั้นแหละครับผมนะไปแยกย้ายครับผม